สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ นะครับผม ช่องนี้ก็คุยเรื่อยเปื่อยนะครับ แบบคนชอบการ์ตูนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาชวนเพื่อนๆนะครับ คุยกันถึงเรื่องราวนะครับ ของไมกี้ แล้วก็ทาเคมิจิ ชายผู้เป็นดั่งดวงจันทร์นะครับ แล้วก็พระอาทิตย์นะครับผม และคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันนะครับ ว่าทำไมนะครับ สาเหตุที่ไมกี้นะครับ เปลี่ยนไปนะครับ นั่นเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับผม แล้วเกี่ยวข้องยังไงนะครับ กับทาเคมิจิบ้างนะครับผมและก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ กด Subscribe ช่องไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีอีกหลายเรื่องนะครับ อยากจะมาคุยมาแบ่งปันกับเพื่อนๆมากมายเลยนะครับผม คำเตือนนะครับ คลิปนี้ก็มีการสปอยนะครับ ตั้งแต่เล่ม สิบห้า ขึ้นไปนะครับ อีกนิดหน่อยนะครับผม ดังนั้นเนี่ย ถ้าคนไหนนะครับที่ไม่พร้อมนะครับ ที่จะฟังสปอยนะครับ ก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับผม เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของไมกี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่า ทำไมนะครับ ตัวไมกี้นะครับ เขาถึงเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้นะครับ จะว่าไปนะครับ การเปลี่ยนไปของไมกี้นะครับ ก็คือ เหมือนกับจากหน้ามือนะครับ เป็นหลังมือเลยนะครับผม จากคนที่มีจิตใจดีนะครับ มีคุณธรรม แล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนพ้องนะครับ แล้วก็ให้อภัยเพื่อนได้เสมอนะครับ ไมกี้ในโลกอนาคตนะครับ เขาเนี่ยครับดูเป็นคนที่เหงานะครับ แล้วก็ดูเศร้าสร้อยนะครับ แววตาเขาเนี่ย เป็นแววตาที่ทุกข์มากนะครับ แล้วก็ดูเป็นคนอมทุกข์ แล้วก็ไม่มีความสุขเลยนะครับผม คือตัวเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่อยากนะครับ ที่จะอยู่บนโลกนี้อีกต่อไปเลยนะครับผม แล้วทำไมนะครับ ไมกี้ที่นิสัยนะครับ ที่มีพื้นฐานนิสัยดีอย่างนั้นนะครับ เขาถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนั้นนะครับผม ถ้าเราจะเข้าใจเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่าเราเนี่ยต้องไปเข้าใจนะครับ พื้นฐานของไมกี้ก่อนนะครับ พื้นฐานชีวิตของเขาเนี่ยครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผม คือตัวไมกี้นะครับ เขาเนี่ยแม้เขาจะเป็นหัวหน้านะครับ ของแก๊งโตเกียวมันจิไค คือในฐานะหัวหน้าเนี่ย เขาก็ดูเป็นคนที่เข้าถึงยากนะครับ แล้วก็ดูน่ากลัวนะครับ ดูน่าเกรงขามนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยแบกชื่อนะครับ ของว่าบุรุษไร้เทียมทานนะครับ ที่ไปที่ไหนนะครับ ก็มีแต่คนก้มหัวให้นะครับผม แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไมกี้เนี่ยเขาก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่มีมุมนะครับ เหมือนเด็กๆนะครับ ติงตองติงตองนะครับผม แล้วตัวเขานะครับ ก็อยากใช้ชีวิตสบายๆนะครับ กับเพื่อนๆนะครับผม แล้วในครอบครัวของไมกี้นะครับ เขาเนี่ยก็อาศัยนะครับ อยู่กับตานะครับ แล้วก็พี่หนึ่งคน แล้วก็น้องสาวอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วไมกี้นะครับ ก็ไม่มีพ่อแม่แล้วนะครับผม ดังนั้นเนี่ยครอบครัวเขาเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับผม และครอบครัวของไมกี้ที่เหลืออยู่เนี่ยครับก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวไมกี้เองเลยนะครับผมแล้วนอกจากครอบครัวนะครับ ไมกี้นะครับก็มีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเพื่อนพ้องของเขานั่นเองนะครับเพื่อนพ้องที่ร่วมก่อตั้งแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับผม และอีกสิ่งหนึ่งสำคัญของไมกี้นะครับเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือแก๊งโตเกียวมันจิไคนั่นเองนะครับผม ในตอนแรกนะครับเจตนาของไมกี้และเพื่อนๆเนี่ยตั้งแก๊งนี้นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นแหล่ง ที่เพื่อนๆนะครับได้มาเจอกันนะครับได้มาสนุกด้วยกันนะครับก็เหมือนกับเป็นสถานที่ที่ทุกคนนะครับได้มาพบกันนั่นเองนะครับผม แต่ว่าอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็คือ หลังจากที่ไมกี้เนี่ยครับเขาสูญเสียพี่ชายไปนะครับซึ่งพี่ชายเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ไมกี้รักแล้วก็เคารพมากเลยนะครับผมแล้วพี่ชายคนนี้ครับ ชินอิจิโร่เนี่ยครับก็เป็นได้เหมือนกับพ่อและแม่ของไมกี้เลยนะครับการที่เสียชินอิจิโร่ไปเนี่ยก็เหมือนกับไมกี้เสียพร้อมกันเลยนะครับทั้งพี่ชายพ่อแล้วก็แม่เท่ากับหนึ่งคนนะครับเสียไปสามคนเลยนะครับผมและการที่ ไมกี้นะครับ อยากที่จะทำให้แก๊งโตเกียวมันจิไคเนี่ยเป็นแก๊งที่ยิ่งใหญ่นะครับผม นั่นอาจเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยอยากให้สิ่งสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่แทนที่พี่ชายของเขาที่ตายไปแล้วนั่นเองนะครับผม คือการที่ยังมีแก๊งนี้อยู่นะครับก็เหมือนกับการที่ไมกี้นะครับยังได้มีพี่ชายนะครับอยู่ข้างๆเขาเสมอนะครับ แต่ว่านะครับแก๊งโตเกียวมันจิไคที่ไมกี้สร้างขึ้นมาเนี่ยครับสถานะนะครับมันไม่เหมือนกับแก๊งโตเกียวมันจิไคตอนแรกที่ไมกี้สร้างมาเมื่อตอนสมัยเด็กนะครับผมเพราะว่าสมัยตอนเด็กเนี่ยก็สร้างมาด้วยความสนุกนะครับอยากที่จะเล่นกับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าพอมันใหญ่ขึ้นนะครับก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องแบกรับนะครับในฐานะหัวหน้านะครับแล้วก็แบกรับชื่อเสียงนะครับ แบกรับนะครับคำว่าไร้เทียมทานนะครับ กลายเป็นว่านะครับทุกการตัดสินใจของไมกี้หลังจากนี้นะครับมันจะมีชีวิตคนนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอนะครับผม และทุกการตัดสินใจนะครับก็ต้องมีคนที่ดีใจนะครับเสียใจนะครับแล้วก็มีคนที่เจ็บปวดนะครับผม ดูอย่างตอนบาจินะครับกับตอนคิซากินะครับที่การรับคิซากิเข้ามานะครับก็มีคนนะครับในแก๊งเนี่ยไม่พอใจมากมายเลยนะครับผมหรือไม่ว่าจะเป็นตอนที่ตัวไมกี้นะครับเขาทะเลาะกับดราเก้นนะครับก็ส่งผลให้คนรอบข้างของเขาเนี่ยครับทะเลาะกันไปด้วยนะครับกลายเป็นว่าจากแค่คนทะเลาะกันสองคนเนี่ยกลายเป็นทะเลาะกันทั้งแก๊งเลยนะครับผม คือจะบอกว่าอย่างนี้ครับถ้าตั้งแบบเดิมตอนที่ยังเป็นเด็กๆอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะว่ามันตั้งมาเพื่อสนุกกันนะครับแต่ว่าพอมันมีเป้าหมายครับที่จะเป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุดนะครับมันก็เลยเป็นปัญหานะครับผมและการที่ไมกี้นะครับพยายามที่จะสร้างโตเกียวมันจิไคให้ยิ่งใหญ่นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะไล่ตามนะครับเงาของพี่ชายเขานั่นเองนะครับเพราะว่าพี่ชายของไมกี้เนี่ยก็เคยสร้างแก๊งนะครับที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับซึ่งไมกี้เนี่ย ตลอดระยะเวลาเส้นทางที่เขาเดินเนี่ยครับเขาก็ไม่รู้นะครับแล้วเขาก็สับสนมากนะครับว่าเส้นทางที่เขาเดินไปเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป้าหมายในการที่จะเป็นแก๊งที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นเนี่ยมันช่างดูยาวไกลเหลือเกินนะครับผมแต่ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าของ ชินอิจิโร่เนี่ยครับ แก๊งของเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นมาได้นะครับไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีเป้าหมายที่จะเป็นแก๊งที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่เป็นเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าคนเนี่ยรักแล้วก็ชอบชินอิจิโร่นะครับผมแต่คำถามก็คือนะครับแล้วไมกี้นะครับจะสามารถสร้างแก๊งแบบนั้นได้หรือเปล่านะครับที่จริงผมคิดว่าไมกี้เนี่ยทำได้นะครับถ้าเราดูจากตอนที่ ไมกี้นะครับทะเลาะกับบาจินะครับแล้วจะไปชิงตัวบาจิมาแล้วเขาก็เปิดเผยความรู้สึกนะครับกับ คนในแก๊งนะครับว่าตัวเขาเนี่ยไม่อยากนะครับที่จะไปสู้กับบาจินะครับดังนั้นเนี่ยการต่อสู้ครั้งนี้นะครับก็คือการไปถล่มแก๊งบารุฮาระนะครับแล้วก็ไปชิงตัวบาจิมานะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับคนก็เฮเลยนะครับผม แล้วถ้าเราไปดูนะครับไมกี้เนี่ยเขาก็จะถามดาเก้นนะครับว่าเนี่ยฉันเนี่ยทำตัวไม่เหมาะกับเป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะแล้วดาเก้นก็บอกกับไมกี้ว่าการโห่ร้องเนี่ยก็คือคำตอบแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ยแหละครับคือตอนที่ผมคิดว่านี่แหละคือแก๊งที่เป็นตัวตนของไมกี้นะครับคือไมกี้เนี่ยสามารถสร้างแก๊งที่เป็นแบบของเขาตามแนวทางของเขาได้นะครับแต่เพราะว่าพอเขาพยายามที่จะไล่ตามเงาของพี่ชายมากเกินไปนะครับผมก็เลยทำให้เขาเนี่ยสับสนนะครับและการขยายแก๊งของไมกี้นะครับก็จะต่างกันนะครับเพราะว่าการขยายแก๊งของไมกี้เนี่ยก็คือการใช้กำลังนะครับตีมานะครับให้คนยอมศิโรราบนะครับแล้วก็กลืนแก๊ง เหล่านั้นเข้ามานะครับอย่างตอนที่ทะเลาะนะครับกับแก๊งโมบิอุสนะครับที่สุดท้ายนะครับไมกี้ก็กลืนแก๊งโมบิอุสเข้ามานะครับผมและการมานะครับของทาเคมิจินะครับก็ทำให้ไมกี้นะครับค้นพบคำตอบนะครับว่าการสร้างแก๊งแบบพี่ชายของเขาเนี่ยครับเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไปสังเกตนะครับ แก๊งโตเกียวมาจิไคหลังจากที่ทาเคมิจิเข้ามาเนี่ยครับการเติบโตของแก๊งเนี่ยไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าอย่างเช่นตอนที่ของจิฟุยุนะครับยอมรับนะครับให้ทาเคมิจิเนี่ยขึ้นเป็นหัวหน้าหน่วยหนึ่งนะครับทั้งทั้งที่ตัวทาเคมิจิเนี่ยมีทักษะในการต่อสู้ที่อ่อนกว่าด้วยซ้ำนะครับผมหรือไม่จะเป็นตอนที่สู้กับแก๊งแบ็กดากอนนะครับชิบะ ไทจูนะครับแล้วก็โคโค่แล้วก็อินุยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับคนเหล่านี้ก็ยอมรับในความแข็งแกร่งนะครับของทาเคมิจินะครับผมแล้วก็ยอมที่จะเข้ามาเป็นพวกนะครับก็คือขอมาเป็นพวกเองเลยนะครับไม่ต้องให้ไมกี้เนี่ยครับบอกว่าจะกลืนแก๊งเหล่านี้เข้ามานะครับผมที่เล่ามาตรงนี้ครับเราจะเห็นนะครับความต่างของการเติบโตของแก๊งในตอนที่ไมกี้เนี่ยครับพยายามใช้กำลังแล้วก็กลืนกินแก๊งอื่นเข้ามากับการเติบโตหลังจากที่มีทาเคมิจิ เข้ามานะครับ ก็จะต่างกันเลยนะครับ เหมือนกับว่าเป็นถนนคนละสายนะครับ แต่ว่าไปในเส้นทางเดียวกันนะครับผม และการเปลี่ยนแปลงครับของไมกี้ในโลกอนาคตนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ ก็เกิดจากการที่ว่าตัวทาเคมิจิเนี่ยครับหายไปนั่นเองนะครับผม มันก็เหมือนกับว่าตัวไมกี้เนี่ยเขาสูญเสียสิ่งสำคัญนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้นะครับการสูญเสียเนี่ยเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้สิ่งสำคัญนั้นกลับมาแล้ว แล้วสิ่งสำคัญนั้นก็เสียไปนะครับผม และต่อให้นะครับมีเพื่อนอยู่นะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผม เพราะว่าสถานะของเพื่อนๆทุกคนนะครับของไมกี้นะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นลูกน้องไปแล้วนะครับผม ถ้าเราไปสังเกตเนี่ย ไม่ว่าไมกี้จะพูดอะไรนะครับ ทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะทำตามนะครับ ไม่ว่าจะผิดจะถูกนะครับ คือทุกคนพร้อมทำตามหมดเลยนะครับผม ดังนั้นเนี่ย อนาคตของโตเกียวมันจิไคนะครับ ก็เลยกลายลงเอยนะครับ กลายเป็นแก๊งที่เต็มไปด้วยอาชญากรนะครับผม ถ้าเราลองกลับไปอ่านดูดีๆนะครับ ไม่ว่าทาเคมิจินะครับจะแก้มาดีแค่ไหนนะครับ สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็เพราะว่าตัวทาเคมิจินะครับออกจากแก๊งไปนั่นเองนะครับผม และการที่ไมกี้นะครับในตอนสุดท้ายเนี่ย ที่เขานะครับเปลี่ยนเป็นเข้าด้าน dark side เต็มตัวนะครับ แล้วก็ ฆ่าคนนะครับ แล้วก็ฆ่าเพื่อนๆในแก๊ง นั่นเป็นเพราะว่านะครับ บางทีตัวไมกี้นะครับอาจจะรู้สึกว่า สิ่งที่รักของเขานะครับ ตอนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่รักแล้วนะครับ ลองนึกภาพนะครับ มันเหมือนกับคนที่เป็นนักร้องนะครับ แล้วก็เป็นนักแต่งเพลงนะครับ แต่ก่อนเนี่ยก็เคยแต่งเพลงนะครับ แล้วก็มีความสนุกในการแต่งเพลงนะครับ แต่ว่าพอดังแล้วนะครับ กลายเป็นว่าความกดดันนะครับ ก็ถาโถมขึ้นมานะครับ ความสนุกในการแต่งเพลงเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยทำให้นะครับ สิ่งที่เคยทำแล้วสนุกเนี่ย มันไม่สนุกอีกแล้วนะครับผม แล้ววิธีแก้ปัญหาล่ะครับ คืออะไรนะครับ มันก็คือว่าพอไม่มีคนมาคอยเตือน คอยอยู่ข้างๆนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะแก้นะครับ ไปตามที่คิดนะครับ ส่วนของไมกี้นะครับ ก็คือการทำลายนะครับ สร้างมากับมือนะครับ เขาก็ทำลายด้วยตัวเขาเองนะครับผม แต่ว่าปัญหาก็คือนะครับ พอเขายิ่งทำแล้วเนี่ย เขาก็ยิ่งรู้สึก ว่างเปล่านะครับผม คือยิ่งทำไปก็ยิ่งเจ็บปวดนะครับ ยิ่งทำไปก็ยิ่งเคว้งคว้าง ยิ่งทุกข์นะครับ พอเป็นอย่างนั้นนะครับ เขาก็ได้แต่นะครับ รอให้ทาเคมิจินะครับ ได้มาเจอเขาอีกทีนะครับ แล้วก็ปิดชีวิตเขานั่นเองนะครับผม โดยนัยยะนะครับ ผมคิดว่าการที่ไมกี้นะครับ ต้องการให้ทาเคมิจินะครับ มาเป็นคนสุดท้ายในการ จัดการเขานะครับ เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยลึกๆเนี่ยคงอยากที่จะเจอกับพี่ชายของเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม ก่อนที่เขาจะตายนะครับ แล้วคำถามนะครับ ก็คือไมกี้นะครับอ่อนแอหรือเปล่านะครับ ที่จริงก็พูดยากนะครับผม เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ จะเข้มแข็งได้ไหมนะครับผม เพราะว่าอย่างตัวไมกี้เนี่ยเขาก็สูญเสียครอบครัวนะครับ แล้วเพื่อนเนี่ยก็กลายเป็นลูกน้องครับ แบกรับ ตำแหน่งหน้าที่อะไรมากมายเลยครับ เหมือนกับดารานะครับที่ เป็นดาราที่ดังแต่เด็กนะครับผมก็คือไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในวัยเด็กนะครับ อยู่ในสปอตไลท์ตลอดเวลานะครับตลอดเวลาเนี่ยไม่ได้มีเวลานะครับเป็นตัวของตัวเองเลยนะครับผม วันหนึ่งนะครับพอทุกอย่างมันระเบิดเนี่ยอาชีพที่รักนะครับก็อาจจะเป็นอาชีพที่เกลียดได้นะครับผมและการมีอยู่ของทาเคมิจินะครับมันก็เหมือนกับเป็น safe zone นะครับให้กับไมกี้นะครับทำให้ตัวไมกี้นะครับไม่รู้สึกขาดนะครับไม่รู้สึกตัวคนเดียวนะครับไม่รู้สึกเหงานะครับผมจะว่าไปแล้วนะครับตัวไมกี้และทาเคมิจินะครับก็คงไม่ต่างกันนะครับกับ ดวงจันทร์นะครับแล้วก็พระอาทิตย์นะครับผมพระอาทิตย์นะครับแม้จะมีแสงในตัวเองนะครับส่องแสงเองได้ก็จริงนะครับแต่พระอาทิตย์เนี่ยก็โดดเดี่ยวนะครับผมแล้วดวงจันทร์นะครับถึงแม้ตัวของมันเองนะครับส่องแสงเองไม่ได้นะครับไม่มีพระอาทิตย์ก็ไม่เปล่งแสงนะครับถ้าเราดูดวงจันทร์นะครับตอนที่ไม่มีแสงเนี่ยมันก็จะดูแบบเหงาๆเศร้าๆนะครับเหมือนกับไมกี้เลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยการที่ดวงจันทร์นะครับมีพระอาทิตย์เนี่ยมันก็เติมเต็มนะครับเพราะว่ามันทำให้ดวงจันทร์เนี่ยส่องแสงได้นะครับผมและการที่พระอาทิตย์เนี่ย มีดวงจันทร์นะครับก็ทำให้พระอาทิตย์เนี่ยมีเพื่อนนะครับผมไม่เหงานะครับได้แบ่งแสงให้นะครับผมคือทั้งสองแบบนะครับไม่ว่ายังไงนะครับมันก็มีความสวยงามในแบบของมันนะครับผมก็คงไม่ต่างกับนะครับไมกี้นะครับแล้วก็ทาเคมิจินะครับสองคนนี้ที่ สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับก็อยู่กันเองได้นะครับแต่ว่าอยู่ด้วยกันดีที่สุดเอาละครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสาเหตุที่ไมกี้นะครับเปลี่ยนไปนะครับก็เป็นแบบคุยเจาะลึกเลยนะครับอาจจะยาวหน่อยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ยังไงก็ฟังกันจนจบเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากนะครับ มีช่วงเดิมนะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับก็จะขึ้นตามนี้นะครับใครสนใจอะไรนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ